เป็นพนักงาน ออฟฟิศเป็นพนักงานรับเงินเดือนปกติไม่ได้มีพื้นฐานในการของการทำธุรกิจเลย แล้วก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆขยับเพราะอะไร เพราะว่าเริ่มจะรู้จักการตั้งเป้าหมาย พอตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บเราอยากจะมีเงินเท่าไหร่เราอยากจะมีรายได้เท่าไหร่ มันก็ทำให้เราเริ่มหาช่องทางว่าแล้วทำยังไงล่ะให้เราไปถึงเป้าได้ ก็เริ่มจากที่ตัวเองก็มาเป็นแม่ค้าขายของก็คือขายของออนไลน์ แต่ ถ้าเราจะขายของออนไลน์เหมือนคนทั่วๆไป มันก็จะได้แค่ average เหมือนคนทั่วๆไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่เราทำในตอนนั้นก็คือเราจะเลือกจับเฉพาะสินค้าที่มันเป็นที่หนึ่ง ถ้ามันเป็นที่หนึ่งเราไม่ต้องไปแข่งกับใคร ที่หนึ่งยังไงก็คือที่หนึ่ง ที่หนึ่งแค่รักษาที่หนึ่งแล้วก็พัฒนาขึ้นไป
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ